ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิในการเตรียมแผนการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ ZX-6R ของปี สองพันสิบเก้า ล่าสุดมีกระแสข่าวเกิดขึ้นจากการที่คาวาซากินั้นได้มีการทำการทดสอบค่าไอเสียที่รัฐแคลิฟอร์เนียของอเมริกาซึ่งที่นั่นมีความเข้มงวดอย่างมากในการทดสอบเพราะฉะนั้นถ้าสามารถผ่านรัฐแคลิฟอร์เนียไปได้ก็หมายความว่ายูโรโฟร์ของยุโรปนั้นผ่านได้อย่างแน่นอนล่าสุดมีกระแสข่าวยืนยันครับว่าการปรับค่าไอเสียครั้งนี้ของคาวาซากินั้นส่งผลให้มีแรงม้าสูงสุดที่ลดลงนั่นก็หมายความว่านะครับจากเดิมที่ ZX-6R มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนั้นถ้ามีการลดแรงม้าลงจากการปรับค่าไอเสียจะอยู่ประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าการปรับแรงม้าลดลงในครั้งนี้ถือว่าน้อยมากเพียงแค่หนึ่งตัวเศษเท่านั้นเองหนึ่งจุดกว่าแรงม้าถือว่าน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับการที่ Yamaha YZF-R6 นั้นปรับแรงม้าลดลงนั้นมากกว่าในอัตราส่วนที่เทียบแล้วนะครับมากกว่า ZX-6R อย่างเห็นได้ชัดในคลาส หกร้อย ซีซี Super Sport นั้นที่ผ่านมา Kawasaki ZX-6R ถือว่ามีแรงม้าสูงสุดที่เหนือใครถ้าเป็นรถ standard หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีถ้าระบบ ram air ทำงานเต็มที่ภายใต้แรงดันอากาศ สาม ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับก็หมายความว่ามันจะมีแรงม้าสูงสุดที่ทำได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเท่าเดิมแต่ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นถึง สี่ ตัวภายใต้ ram air ที่มีแรงดันเพิ่มขึ้นกว่าเดิม สาม ปอนด์ต่อตารางนิ้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าพูดถึงแรงม้าสูงสุดแล้ว Kawasaki ZX-6R นั้นถือว่าเร้าใจมากกว่าทุกรุ่นในคลาส หกร้อย ซีซี และผลจากการที่มีการติดตั้ง Catalytic Converter ที่ไอเสียนะครับทำให้น้ำหนักตัวรถนั้นเพิ่มขึ้นถึง สอง กิโลกรัมเรื่องราวของ ZX-6R สองพันสิบเก้า จะเป็นอย่างไรติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ